เราก็ดีใจที่โอเค อย่างน้อยมีหนึ่งชิ้นที่ได้ออก แล้วก็เป็น Talk of the Town ในช่วงนั้น สำหรับคอลเลคชันล่าสุดนะครับผมทำคอลเลคชันที่ชื่อว่า Light of Lotus จริงๆคอลเลคชันดอกบัวเป็นคอลเลคชันที่เราเตรียมทำไว้สำหรับต้นปีหน้า แต่ว่าเผอิญว่ามีทีมงานท่านหนึ่งก็เขาแค่บอกโจทย์มานิดนึง กระชับมากในระยะเวลาแค่ สี่ วันว่าสุภาพสตรีท่านนี้ต้องใช้เครื่องประดับที่เป็นรูปของดอกบัวออกในงานที่ แอล เอ ก็ออกแบบแล้วก็ทำไว้ทั้งหมด เก้า ชิ้น แล้วเราก็รีบส่งขึ้นเครื่องไปเลย แล้วก็จน final สุดท้ายที่ออกมาก็คือเป็นงานชิ้นดอกบัว ซึ่งนี้ผมใช้เวลาเร็วมากคือจำได้ว่าทำช่วงครึ่งเช้าตอนเย็นอบอีกวันคือส่งขึ้นเครื่องแล้ว แล้วก็มีทั้งเครื่องประดับมีทั้งคอ มีทั้งสังวาล แต่ว่าชิ้นที่ได้ใช้จริงๆคือชิ้นนี้เพราะว่าวันนั้นเราเอาทุกอย่างส่งไปเต็มที่เลย แล้วเราดูว่าชิ้นไหนที่จะได้ใช้ อันไหนไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร เพราะมันคือความมั่นใจของผู้สวมใส่ในวันนั้นนะเราก็ดีใจที่โอเค อย่างน้อยมีหนึ่งชิ้นที่ได้ออก แล้วก็เป็น Talk of the Town ในช่วงนั้น ตัวนี้เป็นหนึ่งในสองตัวที่ออกมาเป็น Family นะครับ เพราะว่าตัวที่เป็นตัวถือหลักเนี่ยที่น้อง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่ทำมาพร้อมกัน ซึ่งวันนั้นที่เราทำออกมาก่อนขึ้นเครื่องเราก็เลือกว่าเราจะเอาตัวไหน ซึ่งทุกอย่างเหมือนกันหมด มันก็เหมือนเป็นพี่น้องที่เกิดมาพร้อมกันแหละ เราก็เลยเก็บอีกชิ้นหนึ่งแล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกของแบรนด์ แล้วก็เก็บไว้ตรงนี้